สวัสดีค่ะ คลิปนี้พบกับ Ping Jiratchaya อีกแล้วนะคะ วันนี้ปิงไปซื้อปลาทองโคเมทกับปลาคราฟมานะคะ ทุกคน ในถุงอาจจะดูคุ้นๆนะคะ ยังมองเห็นตัวปลาได้ไม่ชัดนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้ปิงจะเอาน้องไปลงอ่าง รวมกันกับเพื่อนๆที่ปิงมีนะคะ เพื่อนๆ ที่ปิงมีอยู่ก็13ตัวนะคะ ปิงซื้อมาเพิ่มอีก10ตัวนะคะ เพื่อนๆเดี๋ยวก่อนที่เราจะเอาไปลงอ่างคือเราต้องเอาน้องไปปรับสภาพน้ำก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเทน้องลงบ่อนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะตัดภาพไปตอนนั้นเลยนะคะ นี่นะคะ ทุกคนคือน้องปลาที่เราซื้อมาวันนี้นะคะ สีแดงสดมากเลยค่ะ ส่วนน้องในอ่างคือน้องที่เรามีอยู่นะคะ เราก็จะรอให้น้องปรับสภาพน้ำอยู่อย่างนี้สักพักหนึ่งนะคะเพื่อนๆแล้วเราจะค่อยๆปล่อยน้องลงบ่อนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เราปล่อยให้น้องปรับสภาพแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เทน้องลงอ่างนะคะเพื่อนๆ ปลาโคเมทปลาคราฟเป็นปลาที่สามารถเลี้ยงรวมกันได้นะคะ เพราะว่ารูปร่างเขาก็คล้ายๆกันนะคะ แล้วก็เป็นปลาฝูงนะคะ เขาจะไม่กัดกันไม่ก้าวร้าวนะคะ เลี้ยงรวมได้ง่ายๆเลยค่ะช่วงนี้อากาศเย็นนะคะ ควรงดอาหารนะคะ ไม่ควรให้บ่อยจนเกินไปนะคะ เพื่อนๆ เทคนิคเพื่อไม่ให้ปลาป่วยนะคะ ให้วันเว้นวันก็ได้นะคะ อาหารนะคะ ไม่จำเป็นต้องให้ทุกวันนะคะ นี่ค่ะ ร้านที่เราไปซื้อมาคือร้านพี่มนนะคะ บ้านหนองงูเหลือมนะคะ ที่โคราชนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวปิงจะให้เบอร์เจ้าของร้านไว้นะคะ เพื่อนๆในคลิปนะคะ ท้ายคลิปนะคะ นี่ค่ะ ราคาเริ่มต้นก็ตัวละ10บาท 15บาท 20บาท แล้วก็35บาทนะคะ มีหลายราคาหลายขนาดนะคะ แล้วก็สามารถไปเลือกดูได้เลยนะคะ โทรไปบอกพี่เขาก่อน ถ้าพี่เขาอยู่บ้านแล้วก็แวะเข้าไปได้นะคะปิงก็เลี้ยงในบ่อปูนซีเมนต์นี่นะคะ บ่อกระบะปูนผสมปูนซีเมนต์เก่านะคะ เพื่อนๆ ที่บ่อเราก็เลี้ยงมาเป็นปีแล้วนะคะ เพื่อนๆที่นี่นะคะ เลี้ยงง่ายค่ะ เลี้ยงไม่ยากนะคะ เปลี่ยนน้ำอย่างน้อยเดือนละครั้งนะคะ ดูแลก็ไม่ยากนะคะ บ่อควรอยู่ใต้ชายคาบ้านนะคะเพื่อนๆไม่ควรให้ฝนโดนโดยตรงนะคะ ป้องกันปลาป่วยแล้วก็ปลากระโดดออก อ่างได้ด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าปิ๊งจะมาอัปเดตให้ดูอีกนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ